กมลพรรณ พอนรอดจี๊บค่ะทำเว็บแอปพลิเคชันชื่อ Rukyim นะคะ เป็นเว็บแอปพลิเคชันที่ช่วยส่งเสริมการทำกิจกรรมเครือข่ายของผู้สูงอายุค่ะ พัฒนาโดยใช้ภาษา PHP แล้วก็ Laravel Framework ค่ะ เว็บแอปพลิเคชันนะคะก็จะมีความเป็น community ของผู้สูงอายุค่ะ โดยฟังก์ชันหลักของเว็บก็คือฟังก์ชันบล็อกนะคะ โดยที่ให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้นำความรู้หรือว่าประสบการณ์ที่ตนเองมีอยู่มาเผยแพร่ให้เกิดประโยชน์ค่ะ แล้วก็ฟังก์ชันต่อมาก็คือฟังก์ชันกลุ่มค่ะ ผู้สูงอายุสามารถที่จะเข้าร่วมกลุ่มที่ตนเองสนใจเพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนกับคนในวัยเดียวกันได้ค่ะ แล้วก็ฟังก์ชันที่ 3 นะคะ ก็คือฟังก์ชันกิจกรรมที่ผู้สูงอายุสามารถรับรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆ ที่จะจัดขึ้นได้ในจังหวัดกรุงเทพมหานคร ได้ทางเว็บไซต์ของเราค่ะ ปัญหาที่เจอก็คือในช่วงแรกเนี่ยหัวข้อแล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยไม่ลงตัวสักทีก็ทำให้แบบเลยระยะเวลาที่กำหนดไปมาก จึงทำให้ต้องเร่งทำงานในช่วงหลังค่ะ วิธีแก้ปัญหาก็คือต้องให้เวลากับงานมากขึ้นจากเดิมค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้นะคะ ก็คือเราต้องให้ความสำคัญกับเวลาแล้วก็จัดการกับเวลาให้ดีค่ะ แล้วก็เวลาที่เราจะออกแบบหรือว่าคิดฟังก์ชัน เราต้องคำนึงถึงกลุ่มเป้าหมายให้มากที่สุดค่ะ สิ่งที่อยากจะต่อยอดนะคะก็คืออยากเพิ่มความเป็นเทคโนโลยีให้มากขึ้น เพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้สูงอายุได้ใช้งานเว็บของเราได้ง่ายขึ้นค่ะ หัวข้อที่ชอบนะคะก็คือชอบเกมส่งเสริมการเรียนรู้รูปทรงเลขาคณิตค่ะ เพราะว่าเป็นเกมที่ผสมสื่อการเรียนรู้กับเทคโนโลยีเข้าไปทำให้เด็กเนี่ยเห็นภาพชัดขึ้น แล้วก็เข้าใจบทเรียนได้มากขึ้นกว่าเดิมค่ะสำหรับใครที่สนใจสามารถติดตามผลงานได้ที่เพจ Facebook แล้วก็ Instagram ชื่อ funcslash นะคะ ขอบคุณค่ะ